โดนแบนแล้ว
2K เลย 2K เลย
ได้
มันบอกอะไร
บอกลง
ร้องอยู่แล้ว
แต่ถ้าดูตามคลิปเขาอ่ะปกติไออีกฝั่งที่เอาคลิปมาเปิดให้ผมดูตอนแรกอะ
ระเบิดอ่ะ
ด่าจะเล่นนะ
ให้ผมเช็คอะไรแมวสตาฟ
แค่กระสาระเบิด
ไม่ต้องครับไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
คือต่อยต่อได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับได้
โอเคครับขอบมากครับสตาฟ
เอ้ยไม่โดนเลยไอ้เหี้ยมึงรอดได้ไงวะ
สวยสวยจบจบจบ
ผ่านมึง
จบเดี๋ยวส่งเลขให้นะเดี๋ยวส่งเลขให้คือมันชิวอยู่แล้วอ่ะเพื่อนผมบอกอ่ะต่อยไปกินข้าวไปด้วยเนี่ยคือมันเป็น
จบปะ
ชีวิตแบบอินดี้อยู่แล้วจบ
ไอ้พี่พิมพ์เดี๋ยวกูส่งเลขให้พิมพ์
มาท้ายเพื่อนย้อน
ส่งเลขให้
อีกหมัดหนึ่งเพื่อนอีกหมัดหนึ่งอีกหมัด
มันชนะอยู่แล้วมันชนะอยู่แล้ว
มันครับบัดเดียว
อีกหมัดหนึ่งเพื่อนอีกหมัดหนึ่งเพื่อนอีกหมัดหนึ่งเพื่อน
จ้าไอ้กันสะท้อนวะสวย
ไม่ใครสะท้อนวะ
ทีมสปียูเซอร์2อะใครอะ
อ๋อพี่นี่ไง
สวยมันจะหลอก
อุ้ย
สวย24 20
20 16ย้อน
2 8 4มาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
โอเวอร์เลยด่วนเลยเฮีย
ร้องแล้ว
จมชิบหาย
วิ่งจิ้มเลยวะต่อสวย
อุ้ย
อุ้ยสวยตัวอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันหักบักสวยยัดไว้
ยัดโคตรไวอ่ะเหี้ย
โดนดิ
เหี้ยยัดไวจังวะอุ้ยอุ้ยยิ้มโหดจังอ่ะเหลือ24นะ
24นะพัน24เปิดตัวหาย
อุ้ยเหี้ยหายเหมือนกันนินจาสามารถย้อนมาเดียวมาเดียว
แรกๆอ่ะเหมือนปกติแต่ว่าหลังๆมาเหมือนแบบหมัดบัมชนกันบ่อย
User joined your channel.
ตัวต่ออุ้ยเสียมุมเนี่ยเออตัวมันรีตัวโง่ต่อยเลยต่อมันตัวมันไม่ตรงไม่ไรไม่ไร52นะ
มันได้เนี่ย
36
36ยัง
สวยหลอกเออ
ไปเดิมพันอยู่
24ย้อนสวย16 12สามารถย้อนสามารถมาเดียว
0
ต้องบอกมึงบอกว่าวินบายวินนะลองวินต่อวิน
สวยมันถีบต่อไปต่อ
สวยย้อนสวยเอ้ย
พอแล้ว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 
สวย
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเป็นโหดจังวะ
อุ้ย
อุ้ย
ย้อนต่อยหลุด
เหี้ยอะไรของมึงเนี่ยอุ้ยดูดิอุ้ยอุ้ยเหี้ยมันได้ไม่
8 4 0